ทุกคนวันนี้เราจะมาดูว่าพวกม็อบเขาทำตัวกันยังไง เมื่อไม่มีใครดูอยู่ใน Minecraft นะครับ แค่นั้นเลยผมพลาดอะไรไปนะ ผมเลยเตรียมมาพร้อมเอาล่ะอย่างที่คุณเห็นข้างล่างนี้ นี่ไงเล่า ตอนนี้ผมมีม็อบที่เราจะไปเช็คดูแต่ละตัว เพื่อดูว่ามันทำอะไรเวลาคนไม่เห็นหรือว่าตอนที่ผู้เล่นเขาไม่อยู่กันนะครับ และก็อย่างที่บอกตอนนี้ผมมีกล้องวงจรปิด กล้องส่องทางไกลและ potion ล่องหนสำหรับทั้งวิดีโอจำเอาไว้ต้องไม่มีใครรู้นะครับ ถ้างั้นเอาละทุกครั้งที่เราเห็นพวกมัน ผมจะตั้งกล้องหรือไม่ก็ล่องหนดูว่าพวกมันจะทำอะไร กลับมาตรงนี้อย่างแรกเลย เราจะเปิดไปที่เจ้านี่ เจ้า Axolotl เราจะไปหาเจ้า Axolotl ในถ้ำกันนะครับ โอเค ผมต้องการถ้ำแบบมีสัตว์ประจำถิ่นประมาณนั้นอ่ะ get ป่ะ เพราะมีของสีเขียวๆอะไรแบบนั้นเลยนะครับ งั้นมาดูตอนนี้กันเลย เอาละตรงนี้เรามี biome ผมจะลองมาด้านล่าง นี่ไงล่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนี้แล้วเราต้องวางกล้องวงจรปิด ซึ่งแน่นอนว่าผมจะวางไว้ในที่ที่เห็นเจ้า Axolotl นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นมันสักตัวเดียวเลย ผมจะวางกล้องนะประมาณตรงนี้เอาละ นี่ไงล่ะ เชื่อมต่อกัน ดูสิ มันมีเจ้า Axolotl อยู่หลายตัวเลย อันที่จริงก็แค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ เอาละผมจะวางกล้องอีกตัวตรงนี้ ตอนนี้ Axolotl น่าจะทำตัวปกติ เพราะผมยังอยู่ แต่เมื่อผมออกไป นี่แหละสิ่งนี้เราจะมาดูกัน เอาล่ะในตอนนี้ผมจะแกล้งออกไปก่อนแล้วก็กลับมาทางนี้ แล้วเราก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่เลยกล้องตัวแรก โอเคผมมองเห็น Axolotl แล้วนั่นไงล่ะลองซูมดูเลย ผมเห็นเจ้า Axolotl มันมีสีชมพูด้วยนะครับเนี่ยอ๋อผมเห็นตัวสีเหลือง สองสาม ตัว โอเค เปลี่ยนกล้องไปที่กล้องสองเอาละเอาละเอาละผมเห็นเจ้า Axolotl เยอะมากสีชมพูสองโอเคมาเริ่มกันเลย แต่พวกมันทำตัวปกติใช่ไหมเนี่ยแบบไม่เห็นผมอ่ะฮะโอเค ดูเหมือนว่ามันจะไม่เห็นผมจริงๆซะแล้วเอ้ย มันมีซอมบี้อยู่ตรงนี้ด้วย บ้าเอ้ย พวกนั้นฆ่าผมได้เลยนะ ถ้าเป็นซอมบี้พวกนั้นน่ะ เฮ้ยนั่น Axolotl ตัว Axolotl แปลกๆอ่ะ ดูสิ ผมวางกล้องไว้สามดูนี่ ดูหน่อยนะ ขอดูใกล้ๆ อะไรวะเนี่ย มันกลายร่าง เป็น เป็นอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวนะ กล้องหนึ่งเอ่อ นั่นตัวอะไรวะน่ะ คุณเห็นเหมือนกับผมไหมล่ะนะฮัลโหล ดูนี่สิ แล้วไม่มีซอมบี้ด้วย Axolotl กลับมาเป็นปกติแต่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 อ่าเฮ้ยอะไรอะคือผมว่าผมต้องฆ่า Axolotl นั่นอ่ามันอาจจะให้เพชรมาสร้างบล็อกได้ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ เพราะเราต้องดื่มน้ำยาล่องหนนะครับ เราต้องดื่มน้ำยาล่องหน เอผมถือดาบเอาไว้ในช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยหายตัว จากนั้นก็ ดูซิว่าผมจะถูกหาตัวเจอหรือเปล่า เจ้าตัวสีชมพูใช่ไหมน่าจะตัวนี้แหละ เอาละตีไปแล้ว นี่โดนซะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมตาย นี่ไงล่ะ เพชรสีชมพู เอาละเออเราต้องกลับไปวางเจ้าเพชรนี่ และแอบมาดูเจ้าม็อบตัวต่อไปกัน ดูซิว่ามันจะทำอะไรอะเนาะ ตอนนี้คือมันได้ผลแบบผมจะแอบส่องเจ้าม็อบและมันทำในสิ่งที่เราไม่มีทางได้เห็น ถ้าเราไม่ล่องหนหรือว่าใช้กล้องวงจรปิดดูมันนะครับ เอาละเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ แล้วก็วางเจ้านี่เอาไว้ก่อนเลย อิวบูมเอาละ perfect เลย และในทางทฤษฎีเพชรน่าจะมีเอฟเฟกต์บางอย่าง และจากที่เห็นเอ่อนั่นจะทำให้ผมล่องหนใช่ไหมล่ะเนี่ยเอ่อเกิดปัญหาแล้วล่ะ บางทีผมอาจจะต้องใช้กล้องวงจรปิดไปตลอดแน่เลย แต่เอาละมาแอบส่อง ghast กัน เอ่อเอาละไปที่ Nether ได้และผมว่ามาริโอน่าจะมีประตู Nether อยู่นะครับ ถ้างั้นก็ไปกันเลยเอ่อมาริโอฉันขอใช้ประตู Nether เก่าๆนั่นหน่อยจะได้ไหมนายวางไว้นี่เหรอ มันมีแค่บานเดียวใช่ไหมในเซิร์ฟเนี่ย งั้นฉันขอเข้าไปเลยนะ เอาละผมต้องไปหาเออไปอมทรายวิญญาณก่อน เพราะฉะนั้นเออดูสิ งั้นก็เอ่อถ้างั้นก็เออเอาละโอ้ spawn ผมจำได้ ผมว่า biome ทรายวิญญาณน่าจะอยู่ทางนี้เออเอ๊ะผมตกอะเอานี่ไงเราเจอมาแล้ว แล้วที่เราจะทำก็คือการวางกล้องไว้นี่ ดูซิตรงนี้มันเป็นจุดที่ดีกับกล้องมากๆเลยนะครับหนึ่งเชื่อมต่อมัน เอาละอันนี้น่าจะตัวที่สี่ใช่ไหมเอาละเชื่อมต่อแล้วอ่าแค่นั้นแหละ ผมไม่เหลือบล็อกแล้วเดินช้ามากเลย เอาละผมจะเชื่อมกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ วางกล้องตรงไหนได้บ้างเนี่ย น่าจะตรงนี้ละมั้ง อีกตัวก็ตรงนี้เอาละและผมก็วางกล้องตรงนี้อีกตัวเยี่ยมไปเลยเอาละถ้างั้นก็เอ้ยแก๊สบ้านี่ ผมฆ่ามันไปแล้วไม่น่าเลย เอาละมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวเอาละไปแล้ว อย่ายิงฉันนะฉันกำลังจะออกไปแล้ว เดี๋ยวก็จะไปแล้ว เอาละผมจะอยู่นิ่งๆตรงนี้เลยนะครับ และตอนนี้มาดูซิกล้องตัวที่สี่เอาละผมเห็นแก๊สแล้วนะครับ เจ้าแก๊สอยู่ที่นี่เอง โอเคนั่นอะไรอ่ะนั่นเป็นความลับนั่นน่ะดูสิกล้องตัวที่ห้าเอาละกล้องตัวที่ห้าตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ กล้องตัวที่หกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาละผมว่าตัวนี้แหละตัวที่สี่เอาละอู้ผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง อ่ะดูเจ้าแก๊สนะสิอ่ะนั่นไงห้าดีกว่าไม่สิหก ดูสิ พวกมันทำอะไรอ่ะ มันแบบว่าอยู่ด้วยกันเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงเอาละโอเคดูสิผมจะค่อยๆซูมเข้าไปนะคือว่าพวกมันแบบแปลกใช่ไหมพวกมันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันวะน่ะเอ่อโอเคเออกล้องผมหายไปแล้วดูสิ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแก๊สมีความสุขเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยเอ๊ะมันมีรอยยิ้มด้วยเอาล่ะโอ้นั่นไง โอ้มันหันตรงจังหวะพอดีเลยเอาอีกที่สินี่ไงล่ะผมเห็นแล้วมันมีความสุข มันมีรอยยิ้มด้วยเหมือนเป็นอัปเดตต่อไปยังไงอย่างนั้นเลยนะเนี่ยพอแก๊สมีความสุขมันยิ้มใหญ่เลยพอแก๊สเข้าหากันมันก็ยิ้มทั้งฝูงเลยเหรอเนี่ยอะไรอะแปลกชะมัดญาติเลยไหนดูสิ เอาละอย่าให้มันเห็นผมนะ ผมไม่ได้ใช้กล้องอย่าให้มันเห็น เอาละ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 ผมจะดื่มน้ำยาล่องหนเอาละนี่ไง โอเคเอาละโอเคผมมาแล้วดูสิดูสิดูสิโอ้ โอ้เพชรนี่ผมได้เพชรแล้วเพชรสีเงินเอาละเออเราต้องกลับไปแก๊สมันอะไรมันค่อยๆลงช่วยให้ลงได้ไหมเอาละเอาละเอาละเราต้องรีบกลับไปแล้วนะครับวางเจ้านี่ไปหาม็อบตัวต่อไปกันต่อเลยเพื่อดูว่ามันจะทำอะไรเกิดขึ้นตอนไม่มีใครมองเอาละมาที่บ้านผมกันผมจะไปที่นั่นวางเพชรสีเงินเอาไว้นี่ไงล่ะสาม สอง หนึ่งบูม perfect เลยต่อไปคืออันเล่ว้าวอันเล่ เออเอาละเกิดอะไรขึ้นกับม็อบตัวนี้กันล่ะเนี่ยม็อบตัวนี้น่าจะลองหาไปอยู่ที่แมนชั่นกันเอาละตัวนี้เราพบกับแมนชั่นเราต้องหาโซน sell ที่ที่อันเล่อยู่เอาละนี่ไงเอาละถ้างั้นขอดูหน่อยสิโอ้บ้าเอ้ยอ่าใช่นั่นเพราะผมอ้าอ้า เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยโอ้บ้าเอ้ยให้ตายสิมันตีแรงมากเลยอ่า ใครก็ได้ช่วยทีเถอะขอร้องละอุ้ยมันโดนผมตีใช้ได้เลยเอาละผมกำลังกลับรอบนี้ไม่ตั้งกล้องหรอกเปิดประตูทุกบานเลยเอาละผมจะเป็นโหมดล่องหนนะเอาละนะเอาละโอ้ perfect เลย perfect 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 ผมจะเปิดอันนี้ด้วยเอาละนะ เอาละอะไรยั่วเยี้ยไปหมดเลยผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเอาละผมล่องหนอยู่โอเคมันกำลังออกมาพวกมันกำลังออกมาอ๋อนั่นนั่นไงแล้วยังไงต่อตอนนี้ผมจะอยู่ตรงนี้แอบดูว่ามันจะทำอะไรต่อนะครับตอนนี้ผมว่ามันไม่น่ามองเห็นผมแล้วเพราะผมล่องหนอยู่งั้นก็นี่มี particle อยู่งั้นมันก็โอ้ มันมีอัลเล่ตัวหนึ่งมาแอบนี่เหรอไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ดูสิ เอาละโถ่ยอ่ะโอ้นี่เอานี่ขนาดล่องหนนะเนี่ย เอาละผมหนีมาได้แล้วอันเอ๊ะอันเล่ทำอะไรอ่ะมันทำอะไรมันทำอะไรทำอะไรทุกคนมันมีเวกแล้วก็อันเล่ก็มองอยู่แต่อันเล่มันแบบไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับ เอ๊ะ นั่นอะไรอันเล่มันโคตรกล้ามโตเลย ฮะโอ้โหมันใช้มือฆ่าพวกนั้นหมดเลยไม่อยากจะเชื่อเลยอันเล่กล้ามนั่นฆ่าพวกมันหมดเลยอ่ะให้ตายสิบ้าน วู้ ว้าวว้าวว้าวแล้วพวกเวกก็ยัง spawn อยู่อีกดูสิ ว้าวเอาละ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 ผมว่าผมต้องรีบก่อนที่มันจะเห็นเพราะถ้ามันเห็นมันก็คงฆ่าผมตายแน่เออไอ้เจ้าอันเล่ตัวนี้เนี่ยกล้ามมันจะใหญ่ไปไหนกันล่ะเนี่ยดูดิโอ ให้ตายสิ ผมว่ามันเดินออกไปแล้วอ๋อไม่ไม่มันกลับมาเป็นปกติอีกแล้วเยี่ยมเลยแต่มันก็ยังมีเวกอยู่เยอะมากด้านนอกเนี่ยดูสิดูสิดูสิมันมีเวกเยอะมากตรงนั้นเลยนะครับและมีอันเล่สองตัวด้านนอกที่ต้นไม้เอาล่ะผมว่าผมจะไปให้ตายสิเฮ้ยว่าไงไม่อยากจะเชื่อเลย กล้ามอย่างใหญ่มันปีนขึ้นไปล่าพวกเวกดูสิดูสิดูมันต่อยสิโฮโหเอาอีก เอาให้ตาย ให้ตาย ทุกคนผมไม่อยู่แล้ว เออผมว่าผมต้องไปเอาเพชรแล้วเหรอครับ เออเพราะเพชรมันอยู่ที่ไหนกันนะ ดูซิผมจะตามทางเข้าไป แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน บางทีอาจจะต้อง drop แถวแถวป่าก็ได้ ผมเออผมว่าเออเอาเอยผมเอ้ยเฮ้ยผมจะไปอยู่เพชรอยู่นี่ไง เอ้าเขาปามาหาผมก็ได้เพชรท้องฟ้าเลยผมว่าผมได้ไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นรีบกลับไปที่เมืองดูม็อบตัวต่อไป เอาล่ะรีบกลับไป และทางทฤษฎีผมว่าผมน่าจะมาเร็ว ตัวเปียกและอะไรต่อนะ เอาล่ะ Enderman ปะโถเอ้ย ผมพอจะรู้จัก Enderman บางตัวอยู่บ้าง ผมรู้ว่า Enderman ทำอะไร เพราะแบบนั้นผมจะรอจนกว่าจะมืด เพราะว่าสิ่งที่ Enderman ทำไม่ใช่ใน Nether แน่ใช่ไหมมันต้องอยู่ที่นี่ในโลกด้านบนของเรา ถ้างั้นเราก็ต้องรอถึงตอนกลางคืนเอาล่ะทุกคน ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเราไปหาซอมบี้โครงกระดูกกับ Enderman กันเลย ไหนขอดูหน่อยซิว่า Enderman ไปไหนแล้ว ไหนดูซิมันน่าจะอยู่แถวแถวนี้นี่นะ ผมไม่เห็นอะไรเลยไม่มีม็อบดุร้ายนั่นแก เฮ้ยนั่น Enderman มันอยู่ที่บ้านของซูเปอร์ทริโลดูซิเขาทำอะไรอ่ะผมว่าน่าจะเป็น Enderman ธรรมดาธรรมดานะแต่ผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้ผมจะเชื่อมต่อตรงนี้และวางอีกอันตรงนี้ในหมู่บ้านนี่ไงล่ะผมขอเข้าไปข้างในบ้านแล้วมาเช็คที่กล้องกันเถอะกล้องหมายเลขเจ็ดเอาละผมเห็น Enderman แล้วนะในทางทฤษฎีตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าเซิร์ฟเวอร์มาเลยสักคนเดียวเลยนะครับ เขาเคลื่อนไหวแล้วผมจะย้ายกล้องบางทีผมอาจจะได้เห็นชัดขึ้นได้นะเอาล่ะผมจะลองเปลี่ยนไปที่กล้องบ้านของเคซิโอ Enderman ทำอะไรอ่ะขอซูมดูหน่อยนะ เขาอยู่ใต้น้ำเขาอยู่ใต้น้ำ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยดูสิกำลังดูอยู่ นั่นมันคือเยี่ยมไปเลยเอาละ Enderman มันอยู่ใต้น้ำนั่นแหละคือเรื่องแปลกเอาจริงในระยะนี้มันต้องมองเห็นง่ายอยู่แล้วอะนะดูนะสิดูนะสิลองมองไปที่มันสิเฮ้ย เอ๊ะ อะไร เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย อ่าทีนี้ผมว่ามันไม่ลงน้ำมาแล้วล่ะเพราะว่าผมอยู่นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยและถ้าผมตามเข้าไปแบบเงียบๆล่ะ เอาละ โอเค เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย ผมได้เพชรมาแล้วได้มาแล้วได้เพชรเขาให้ผมมาให้ผมฟื้นฟูไวขึ้นเอาละรีบกลับไปกันเถอะผมว่าเราจะต้องสืบสวนเจ้าม็อบพวกนี้ให้เร็วหน่อยแล้วล่ะนะครับเอาละเอาละเรากลับมาแล้วแล้ววางเพชรสีม่วงตรง Enderman เลยต่อไปใครต่อนะ เจ้าหมูถามจริงก็ได้ก็ได้ก็ได้เออผมมีสถานะตัวเปียกฟื้นฟู night vision และความเร็วจากสี่อันที่เรามีนะครับและต่อมาก็คือหมูผมได้ยิน มันมีหมูอยู่ตรงนั้นเอาละผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้มันมีหมูเยอะมากเลยตรงนั้นน่ะเอาละผมจะวางอีกกล้องตรงนี้เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวนะผมตีไม่โดนเลยกดคลิกขวาแทนแล้วกันผมขอคลิกอันนี้แหละและผมจะวางอีกอันไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้เลยเอานี่ไงล่ะผมจะซ่อนตรงนี้เลยนะครับไหนดูกล้องเบอร์สิบซะหน่อยสิเอาละผมเห็นหมูสองตัวโอเคผมทำอะไรไม่ค่อยได้กับกล้องเลยนะครับงั้นไปดูที่หมายเลขสิบเอ็ดเลยก็แล้วกันนะครับเนี่ยกล้องพวกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแฮะเฮ้ยแต่ก็เออก็พอได้ตัวนี้ดีกว่ามันมีหมูสามตัวเลยนะครับถ้าผมไม่อยู่ในทางทฤษฎีแล้วจะดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หวัดดีฮัลโหลกล้องตัวที่สิบเอ็ดไม่สิบละฮัลโหล เจ้าหมูมันเดินหนีเอาละผมว่าผมต้องตามหน่อยแล้วว่ามันไปไหนเดี๋ยวก่อนนะเออยาล่องหน perfect ดูซิว่าจะทำอะไรเอาล่ะตัวไหนกันล่ะเนี่ยเจ้าตัวนี้เหรอตัวนี้หรือว่าตัวนี้ตัวมันนี่มันเคลื่อนไหวช้ามากเลยเนี่ยไหนขอดูหน่อยซิ iron golem พวกตัวไหนแล้วนะนี่ไงเจ้าหมูนี่ มันแปลกมากเลยจะไปไหนเนี่ย อ่าแครอทไม่อยากจะเชื่อเลยมันมาเอาแครอทอย่างนั้นเหรอแถมยังกินหมดเลยด้วยทำอะไรของมัน ทำอะไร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 ตอนที่คนไม่มองเจ้าหมูนี่กินแครอทหมดเลยอย่างนั้นเหรอมันกินทุกอย่างเลยนะครับ นี่ไงล่ะ โอ้ให้ตาย โอ้ฮะ เจ้าหมูกล้ามออกมาแล้วเอ๊ะเอ่อเอ่อว่าไงโอเค เอ่อนี่มันทำ มันทำลายทุกอย่างเลยโถ่เอ้ยหมอนี่พังทุกอย่างอีกแล้วดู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 มันทำอะไรทำอะไรทำอะไรมันทำอะไรของมันน่ะเฮ้ อะไรเนี่ยรอเดี๋ยวนะ เอาละถ้างั้นผมจะเข้ามาด้านล่างนี้นะครับ เอ๊ะ โอ้ยตาย มันเห็นผมเอ่อเอาละมันคงไม่สงสัยอะไรหรอกผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้และออกเอ่อออกมาก็แล้วกันเนาะผมจะออกไปและเมื่อมันไม่อยู่แล้วในทางทฤษฎีโอ้บ้าเอ้ยมันกลับมาเป็นปกติอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย อะไรเนี่ยก็ออกได้แล้วผมจะวางกล้องนี้ไว้ทางทฤษฎีถ้าผมเปลี่ยนไปที่เบอร์สิบสองเอาละผมเห็นแล้วเหรอครับ โอเคดูที่มันทำสิเฮ้ยแปลงร่างแล้วบอกไปแล้วมันแปลงร่างไม่อยากจะเชื่อเลยเอาละมันพังทุกอย่างเลยนะครับพอเลยผมต้องลงไปด้านล่างเดี๋ยวนี้เลยอันที่จริงเอ่อผมจะเอากล้องออกจะได้ไปหยิบเพชรเพราะมันมีบล็อกเยอะมากตรงนั้นเพราะงั้นเพชรน่าจะอยู่ตรงนั้น งั้นไปดูกันเอาละตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะอ่ะว่าไงเออเออคือคือคือมันแบบไงฮัลโหลเอาละผมจะวิ่งหนีเพราะถ้ามันงอกกล้ามออกมาอีกมันจะตีผมพวกมันไปออกกำลังกายเข้ายิมมาหรือยังไงเนี่ยเพชรเจ้าหมูทีนี้เป็นชาวบ้านแล้วก็พวก shulker เอาละพวกชาวบ้านนะครับ ไปหาที่หมู่บ้านหิมะกัน ไปดูสถานการณ์ที่นั่น เพื่อดูว่าพวกชาวบ้านเขาทำอะไรกันนะครับ ผมจะวางกล้องเอาไว้ที่บ้านทุกหลังเลย ประมาณว่าหลังนี้เออวางนี่เอาไว้หนึ่งตัว เอาละเชื่อมต่อได้แล้ว เอานี่ไงล่ะ เอาละว่าไงชาวบ้านเพื่อนยาก ว่าไงบ้านหลังนี้เออผมจะวางอีกอันเอาไว้ตรงนี้นะครับ เอาละผมจะวางไว้ที่นี่ และตอนนี้ก็จะวางกล้องไว้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ยังไงล่ะ ตรงนี้เลย บูม นี่ไงล่ะ ผมว่าจะวางอีกอันไว้ตรงต้นไม้นั่น ซึ่งน่าจะพอแล้ว อ่าวางกล้องอีกตัวเอาไว้ตรงนี้ และตอนที่ผมซ่อนอยู่ และในทางทฤษฎีผมน่าจะเห็นทุกอย่างได้เลยนะครับ เอ่อ แล้วก็กล้อง สิบสาม ที่บ้านนั้น กล้อง สิบสี่ ที่บ้านโน้น กล้อง สิบห้า ล่ะ ผมอยู่แถวอีกลู ตรงนี้ชัดแจ๋วเลย แต่กล้องตัวที่ดีที่สุดคือหมายเลข สิบหก นะครับ เอาล่ะ ในนี้ผมเห็นทุกอย่างแล้ว และในทางทฤษฎีแล้ว ผมไม่อยู่ที่นั่น มีชาวบ้านคนหนึ่ง เขาเคลื่อนไหวแปลกๆอยู่ข้าง Iron Golem ดูซิว่าเขาทำอะไรอ่ะ เออชาวบ้านคนนั้นน่าสงสัยนะ เขาวางลาวาเหรอ หมอนั่นวางลาวา ผมตาฝาดได้ไงเอาละผมว่าผมจะลองล่องหนไปดูตรงนั้นแล้ว เอาละ ผมจะล่องหน ไปแอบดูมัน ดูซิเจ้าชาวบ้านนั่นทำอะไรเนี่ย เขาอยู่ไหนอะชาวบ้านคนนั้นไปไหนแล้วบอนั่นออกไปไหนเหรอ อ่าไม่นะนั่นนั่นเขานะเขาเอาละเห็นแล้ว เห็นเขาแล้วดูสิเขากำลังตามชาวบ้านคนอื่นอยู่อย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ย นี่เขาสั่นระฆังเหรอ ไหนดูซิแกจะ drop เพชรไหม แล้วไปกวนคนอื่นเขาทำไมเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเขาจะ drop เพชรไว้สักที่หนึ่งไหมนะครับ ผมจะหยิบมันมาแล้วตามสืบชักเกอร์ดูต่อ ดูซิน่าแปลกเขาทำอะไรอ่ะ ชาวบ้านคนนี้เนี่ยดูแปลกกว่าปกติอีกนะเนี่ย ดูซิว่าเขาจะ drop เพชรไหม เอาละ ดอกไม้ไฟเหรอเขากวนคนอื่นไปทั่วเลยนะเนี่ย ถามจริง ก็ได้ ผมจะลองหยิบเพชรแล้วเออจะหยิบเพชรแล้ว นี่ไงไปกันเร็ว ไปกันเร็ว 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 ทีนี้ก็ไปหาชักเกอร์ และผมจะต้องสร้างประตูมิติ End ผมจะทำในโหมดสร้างสรรค์จะได้เร็วๆ และจะได้ไปที่เมือง End ก่อนจบวิดีโอ ถ้างั้นแล้วชักเกอร์จะทำอะไรตอนที่ยังไม่มีใครเห็นเขากันล่ะเนี่ย ผมสงสัยไปหมดแล้ว ผมสงสัยจริงๆนะ เอาล่ะไปกันเลยทุกคน มาวางเพชรสีเหลืองกันเลย และตอนนี้มันกลายเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วนะครับ หยิบเจ้านี่และทำประตูตรงนี้ และผมค่อยพังมันตอนที่ดาโน่จะรู้ตัวว่าเป็นโหมดสร้างสรรค์ก็เพื่อการนี้เนี่ยแหละ เอาล่ะเราอยู่ในประตู The End แล้ว ตอนนี้ผมจะใช้ Hub Locate Structure เมือง End เอาล่ะ ทุกอย่างอย่างที่คุณเห็นจากเมือง End ตอนนี้มันเล็กมากๆเลยนะครับ เอาล่ะชักเกอร์อยู่ที่นี่เหรอ ชักเกอร์อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย เอาล่ะมันเปิดแล้วเหรอเอาล่ะ ถ้างั้นผมจะต้องวางเสาเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็วางกล้องเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะผมต้องเข้าไปด้านในแล้ววางกล้องเพิ่มเพื่อที่เราจะได้เห็น shulker ผมจะวางเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเสร็จแล้วเอาล่ะผมหายตัวแล้วงั้นผมจะอยู่ต่อทางทฤษฎีนะมันจะต้องมองไม่เห็นผมเอาล่ะกล้องหมายเลขสิบเจ็ดเอาล่ะมันมี shulker อยู่สองตัวด้านล่างที่พยายามเปิดเข้ามาแต่จากที่เห็นก็ยังไม่แปลกเท่าไหร่เลยกล้องตัวที่สิบแปด shulker อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะมันดูเงื้อง่าจังเลยหมายถึงมันเปิดปิดไม่หยุดเลยอ่ะหมอนี่เล่นกล้ามมาเหรอดูสิมันจะเปิดอีกรอบไหมนะเนี่ยดูสิมันกดแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ลงเยี่ยมไปเลยมันทำงี้ดันขึ้นดันลงอะไรของมันเอาล่ะไปตัวที่สิบเจ็ดต่อมี shulker สองตัวด้านล่างไม่แปลกและกล้องที่แปด อะไรเนี่ยนั่นมันม็อบหรืออะไรวะน่ะฮัลโหลเอ่อทำอะไรของแกมันพังเอ่อต้นเชอรี่หมดเลย มันกำลังกินต้นเชอรี่อยู่ดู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 มันไม่หยุดขยายร่างเลยแต่ shulker แกยังเล่นกล้ามไม่พอเหรอทำอะไรกันวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยไม่ไม่ไม่นี่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะเฮ้ยให้ตายสิแกตัวใหญ่กว่ามังกรแล้วนะเนี่ยดูสิดูสิดูสิโอ้บ้านะ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยใหญ่เป็นบ้าเลยโคตรใหญ่เลยอย่างกับไททันผมไม่อยากจะเชื่อเลยอย่ายักมโหฬารโอ้แม่เจ้าโว้ยพี่ชายกลายเป็นไคจูไปซะแล้วถามจริงเอ่อ ทำอะไรของมันเอาละเออโอ้บ้าเฮ้ยน้ำยาล่องหนหมดฤทธิ์แล้ว ผมต้องหยิบมันเออเออผมต้องหยิบมันมันเห็นผมมัน ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย มันเห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผมอ้ากดติดตามก่อนที่มันจะฆ่าผมวิ่ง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 อ้าเจ้า shulker กล้ามยักษ์มันฆ่าผม What?